สวัสดีครับ เข้าสวนสไตล์เรานะครับ วันนี้นะครับพามา ดูนะครับ การรดน้ำโดยใช้ มินิสปริงเกิลนะครับมินิสปริงเกิล แต่ปัญหาที่เราพบก็คือว่า หัวสปินนะครับหัวสปินหัว ที่พ่นน้ำนะครับมันก็ไม่ค่อยจะ smooth เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยหมุนเท่าไหร่นะแต่พอเวลาหมุนนะครับ เมื่อหมุนก็คือมันจะกระจายเกิน วงรอบของต้นไม้ของเรานะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาแก้ปัญหานะครับว่า เราจะแก้ปัญหากันยังไงฮะ สำหรับวิธีการแก้ปัญหาเราก็ได้ ลองคิดใหม่ฮะคิดใหม่ทำใหม่ครับ เนี่ยอันนี้ทำไป แล้วนะแต่ว่ามัน กระจายก็ไปซื้อหัวสปริงเกิลมินิสปริงเกิลมามันกระจายออกไกลมากครับประมาณ2 เมตรนะฮะ กระจายไกล2 เมตร แต่บางทีก็ ไม่ค่อยหมุนนะ เนี่ย พุ่งออกไกลครับ ละอองของน้ำก็ไม่อยู่ ใกล้บริเวณโคนต้นนะ มันต้องใช้มือช่วยนะ เนี่ยมันก็กระจายหมดแล้วครับก็เลยโคนต้นไปหมดฮะ นี่เราก็ได้มา คิดหาวิธีการใหม่นะโดยการ กลับหัวนะครับกลับหัวมินิสปริงเกิลอย่างเงี้ย อันนี้เรากลับนะ กลับหัวลงครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะ ก็จะ ชุ่ม ที่บริเวณโคนนะครับโคนของต้นไม้นะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะว่า เราจะทำยังไงนะ เดี๋ยวไปชมวิธีการก่อน เดี๋ยวไปชมวิธีการ กลับหัวมินิสปริงเกิลกันนะ ครับ ทีนี้เราก็จะมา แก้ไขหัวสปริงเกิลนะครับ ปกติเขาก็จะตั้งในลักษณะนี้นะฮะ แต่ว่า วงของน้ำนะครับวงรอบของน้ำที่มันกระจายไปนะมันจะกระจายเกินไปนะ เราก็เลยต้องหาวิธีครับคิดค้นหาวิธีกลับทางนะครับ กลับทาง ให้สปริงเกิลมันหัวทิ่มลงอย่างนี้นะ ก็จะใช้วิธีอย่างนี้อันนี้คือเราทำมาสำเร็จรูป แต่วิธีการทำก็คือเนี้ยเราก็กลับในลักษณะนี้นะแล้วก็เสียบ สายลงไป นี่เราก็จะทำให้ดูนะ ก็ง่ายๆครับหลักการง่ายๆ ก็ไม่มีอะไรมากมายก็ใช้มีดนะครับมีดบากไป บากที่หัวไม้ไผ่แล้ว อันนี้เราก็จะ อันนี้เราบากแล้วครับบากแล้วก็บากเสร็จก็ เอารอยบากนะครับเสียบเข้าไปด้านข้างนี้เสียบเข้าไปด้านข้าง เสร็จแล้วนะครับใช้ลวดนะครับลวด มัด ก็ง่ายๆครับคิดใหม่ทำใหม่ก็ไม่ ใช้วิธีที่เขาให้มานะครับ ซึ่งวิธีให้มามันก็ใช้ได้นะครับแต่ วงกระจายของ รัศมีกระจายของน้ำนะครับมันก็จะ กระจายเกินไปนะ ซึ่งมันเลยโคนต้นของต้นไม้เรานะ เราก็ต้องมาปรับปรุงใหม่นะ ปรับปรุงแก้ไขให้เข้ากับสถานการณ์นะ ใช้ลวดมัด นะครับ แล้วก็เสียบไปเหมือนเดิมฮะ เสียบลงไปเหมือนเดิม ครับง่ายๆเท่านี้ครับก็ เสร็จแล้วครับง่ายๆหลักการง่ายๆครับ ถ้ามีเคเบิลไทก็ดีนะครับก็มัดไปเลยครับแต่ถ้าไม่มีก็ใช้ลวดได้นะ เนี่ยกลับหัวครับกลับหัวมินิสปริงเกิลนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะไป แก้ไขจุดต่อไปนะครับ โอเคครับ ก็จะอยู่ในวงรัศมีที่เราต้องการนะ ก็ไม่กว้างเกินไปนะครับ ก็แล้วก็ไม่กระจายนะครับก็จะอยู่บริเวณโคนต้นนะ นี่เราก็ ทำหมดแล้ว เนี่ยอันนี้ก็ค่ำพอดีครับ ก็จะ ไม่ค่อยเห็นแสงเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ทำการแก้ไขนะ นี่ก็แก้ไขเรียบร้อย ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่นะครับ